สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้ก็จะขอนำเสนอวิธีการเป็นมหาเศรษฐีหุ้น ด้วยฝีมือตนเองนะครับ ก็คือผมมานำเสนอนะครับ Case Study หุ้นที่จะลงทุนจริงๆนะครับในกลุ่มปิด ที่ปรึกษา นักลงทุน VI เชิงรุกกลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อนะครับซึ่งคาดหวังอัตราผลตอบแทนต่อปีที่ 30-50% ต่อปีแบบสบายใจนะครับ ซึ่งหุ้น TFM ก็ปิดจ็อบไปแล้วนะครับวันนี้ 15% นะตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นก็ยังรอผลอยู่นะครับอย่างพวก QCon เนี่ยก็บวกประมาณ 6-7% แล้วนะครับ ก็หลายสิบตัวนะครับที่นำเสนอในกลุ่มปิดวันนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะได้นำเสนอนะครับผมขอเสนอไอเดียนะครับ เพื่อ เป็นการนำไปต่อยอดพัฒนาแล้วก็ลองดูนะครับ วันนี้นะครับ เราก็มากำหนดกันว่า 1 ก็คือเรื่องของ TP ก็คือ เรื่องของเป้าหมายกำไรที่เป็นตัวราคาหรือเป็นตัวเปอร์เซ็นต์นะครับผมคาดหวังผลตอบแทนจากหุ้นนะครับ Z หรือสมบูรณ์ Advanced Technology เนี่ยอยู่ที่ 20% นะครับอยู่ที่ 20% ขึ้นไปนะครับ ซึ่งถ้าเป็น เป้าหมายกำไรที่เป็นตัวราคาหุ้นก็จะอยู่ที่ 13 บาทขึ้นไปนะครับ13 บาทขึ้นไปนะครับ คราวนี้ในส่วนของกรอบราคาที่จะซื้อนะครับก็คือไม่ควรจะซื้อเกินราคา 11 บาท 65 สตางค์ลงมานะครับซึ่งราคาปิดตลาดนะครับวันนี้วันที่ 19 อยู่ที่ 10 บาท 90 เองนะครับถ้าใครได้ต้นทุนที่ 11 บาทนะครับ11 บาท 20 หรือ 10 บาท 90 10 บาท 80 อะไรต่ำลงไปกว่านี้นะครับยิ่งดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เรื่องของกรอบราคาที่เราจะเข้าซื้อนะครับไม่ควรเกิน 11 บาท 65 สตางค์นะครับซื้อได้ถูกมีกำไรเพิ่มนะครับอันนี้เราก็จะมาดูเรื่องของ hold position นะครับเรื่องของระยะเวลาการซื้อถือหุ้นลงทุนตัวนี้เพียง 14 วันเท่านั้นเองนะครับ ก็ซื้อนะครับ ระยะเวลาเนี่ยลงทุนเนี่ยเพียง 14 วันแต่เราคาดหวังผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 20% นะครับบวกลบอาจจะได้ 10% เราพึงพอใจเราก็สามารถออกจากการลงทุนในหุ้นตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าเราซอยเป้าหมายกำไร 50% ต่อปีนะแยกย่อยลงมานะครับให้เหลือ 10% ต่อ 1 ตัวอย่างเงี้ยนะครับอย่างพูดถึง TFM 15% ละตัวเดียวนะครับก็เหลืออีกไม่เท่าไหร่นะครับเราก็จะบรรลุเป้าหมายทางการเงินของเราละนะครับอันนี้ก็คือเป็นพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกนะครับซึ่งนะครับหุ้นตัวนี้นะครับ มันมีความพิเศษซื้อปุ๊บเนี่ยมี 11% อยู่ในมือทันทีนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับคอร์สเรียนหรือต้องการย่นระยะเวลาการศึกษาหุ้นไทยนะครับด้วยความชาญฉลาดก็ลองพิจารณาใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอให้รวยทรัพย์รวยปีติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นนะครับได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆและสบายใจครับ